กราบแนบแทบโตกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมไม่ได้จะมาสอนปล้นธนาคารนะครับในเกม Roblox กับในเกมที่ชื่อว่า Emergency Hamburg นะครับว่าการปล้นธนาคารในเกมนี้เนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับผมคุณจะต้องไปหาพ่อค้าตลาดมืดนะครับผมหรือถ้าเรียกภาษาอังกฤษก็คือ dealer นะครับผมนะกด E เข้าไปครับผมจากนั้นก็เลือกไปที่ bomb นะครับผม จากนั้นก็ซื้อมา2ลูกนะครับ ซื้อมาเลยนะครับผม นะ พอซื้อเสร็จแล้วอะก็ เริ่มปฏิบัติการปล้นได้เลยนะครับ โอเคมาถึงธนาคารแล้วดูลาดเราก็ไม่มีอะไรละ ไปลุยเลยนะครับ จากนั้นก็หยิบระเบิดมาโอเคไฟสีเขียวนะครับผมถ้าเป็นไฟสีเขียวเนี่ยก็สามารถ ปล้นได้เลยนะครับผมนะจากนั้นก็คลิกซ้ายเพื่อวางระเบิดจากนั้นก็คลิกซ้ายอีกทีเพื่อกดปุ่มระเบิดนะครับ ตูมเรียบร้อยครับผม ไปลุยเลยนะครับ ให้ไวให้ไวนะครับผมนะ เฮ้ยตำรวจมาเหรอ ถามว่าถ้าเราปล้นมาทั้งหมดเนี่ยปล้นทองมาทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าได้เกือบหมื่นนะครับผมราคาเกือบหมื่นเลยนะครับผมถ้าเราเอาไปขายหมดเนี่ยนะฮะ เกือบหมื่นเลยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับผมแต่เมื่อกี้มันมีตัวเจือกมานะฮะก็อาจจะ ได้นิดๆหน่อยๆเนาะ โอเครีบวางบอมเลยจากนั้นก็วางบอมตรงนี้เลยครับผม โอเคกดเลย บุ้มนะครับ ให้ไวให้ไว เนี่ยได้เยอะมากได้เยอะมาก ปั๊มตังฟรีครับ วิ่งเลยครับผมวิ่งเลยครับ แล้วก็ดื่ม Energy Drink นะครับล่วงหน้าไว้ หมกมาหมกมาไปวู้ ชิวๆครับผมมี Energy Drink นี่มันดีตรงนี้แหละนะครับ โอเคจากนั้นก็ไปหาพ่อค้าเลยครับผมนะพ่อค้าแต่ละคนเนี่ยมันทำไมมันสุ่มวะ แปลกใจวะจากนั้นก็เลือกทองนะครับผมแล้วก็กด sell item นะครับ ค่อยๆคลิกนะครับผมจะได้ไม่บั๊กนะครับเพราะผมเคยบั๊กมาทีนึงแล้วนะครับโอเคขายหมดแล้วก็ได้เงินเยอะอยู่นะครับผม นะ ก็เกือบ ประมาณ 6-7 พันนะครับผมรวมยอดแล้วประมาณ 6-7-8 พันอะประมาณนี้นะครับผมได้เยอะมากนะครับผมถ้าเราปล้นมาหมดนะครับ แต่จริงมันเฉียดไปหมื่นนึงอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับสำหรับการปล้นธนาคารในเกมนี้ครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมใครท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมอยากให้ผมสอนคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค To be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยเนอะ